เพื่อนๆพี่น้องหัวใจเกษตรเรารู้หรือยังครับว่าหลังจากที่เราเพาะเมล็ดมะละกอแล้ว โดยที่เราไม่ได้แยกเมล็ดตั้งแต่แรกและเรานำเม็ดมะละกอไปหว่านลงดินเลยผ่านไป สามสิบถึงสี่สิบห้า วันมะละกอเราเริ่มงอกขึ้นมาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นมะละกอเราเป็นต้นตัวผู้ตัวเมียและกระเทยเราจะมีวิธีการสังเกตจากรากยังไงวันนี้เกษตรวันหยุดภานุมีเคล็ดลับมาแบ่งปันพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆให้พี่น้องหัวใจเกษตรเราในการแยกเพศมะละกอด้วยการดูจากรากจากที่เรานำเม็ดมะละกอไปเพาะโดยไม่ได้แยกแล้วเราหว่านรวมๆกันแบบนี้เลยเป็นการเพาะง่ายๆผ่านไป สามสิบถึงสี่สิบห้า วันต้นมะละกอเราเริ่มงอกแล้วเราจะนำต้นมะละกอที่เป็นต้นกระเทยไปเพาะลงในถุงดำเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ต่อไปแต่เราจะมีเคล็ดลับยังไงที่จะดูรากมะละกอว่าต้นไหนเป็นตัวผู้ต้นไหนเป็นตัวเมียและต้นไหนเป็นกระเทยเราจะได้นำไปเพาะในถุงดำต่อไปเคล็ดลับง่ายๆก็มาดูกันเลยนะครับก่อนที่เราจะถอนต้นมะละกอต้องรดน้ำให้ชุ่มเพื่อป้องกันรากขาดเราจะได้แยกเพศมะละกอได้อย่างง่ายได้โดยการดูแบบนี้ค่อยดึงขึ้นมานะครับอืดอืด อืดอืดตัวผู้หรือตัวเมียต้นลักษณะรากแบบนี้จะเป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าเขาจะมีรากยาวและรากฝอยน้อยเกินไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวผู้นะครับดูที่รากยาวๆแบบนี้นะครับลักษณะนี้จะเป็นต้นตัวผู้นะครับลักษณะนี้จะเป็นมะละกอตัวผู้เราดูที่รากดูนะครับรากฝอยจะน้อยนะครับ มันรากแก้วยาวๆหนานี้จะเป็นตัวผู้นะครับมีการสังเกตง่ายๆดูรากยาวก็คือตัวผู้มะละกอตัวผู้ไม่ต้องนำไปเพาะนะครับทิ้งไปได้เลยไม่ต้องเสียดายส่วน ต้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นต้นตัวเมียรากฝอยจะเยอะนะครับส่วนรากแบบนี้ก็จะเป็นกระเทยนะครับมีรากฝอยแล้วก็มีรากยาวเป็นต้นกระเทยที่เราต้องการก็จะนำต้นกระเทยแล้วก็ต้นตัวเมียไปเพาะนะครับตัวนี้เป็นลักษณะรากที่ดีของต้นกระเทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเสร็จแล้วเราก็เตรียมถุงชำเพื่อที่จะนำต้นกระเทยเรามาเพาะขยายพันธุ์ต่อที่จะนำไปปลูกเราก็จะเลี้ยงรากให้แข็งแรงลำต้นให้แข็งแรงก่อนนำไปปลูกนะครับวิธีการดูรากมะละกอแบบง่ายๆที่เกษตรวันหยุดภานุนำมาแบ่งปันก็ถือว่าได้ผล ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากประสบการณ์ที่เราทำมา เคล็ดลับสาระดีๆแบบนี้ก็ต้องฝากพี่น้องหัวใจเกษตรเรากดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ เราก็จะนำมาเพาะขยายพันธุ์ต่อในถุงดำเพื่อเป็นการให้ลำต้นมะละกอแข็งแรงก่อน เป็นการแยกเพศที่ชัดเจน ก็จะได้ต้นมะละกอพันธุ์กระเทยที่เป็นที่ต้องการของตลาด ปลูกมะละกอต้องเป็นกระเทยนะครับ เคล็ดลับและเทคนิคขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ลำต้นแข็งแรงแล้วเราก็จะมาตัดยอดมะละกอเพื่อที่จะทำให้มะละกอต้นเตี้ย ก็จะเป็นเคล็ดลับใน อี พี ต่อไปนะครับ รู้แบบนี้แล้ววิธีการดูรากเพื่อนๆพี่น้องหัวใจเกษตรเรารู้แล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขในการทำเกษตร วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รู้ยังไปละ